ชื่อนางสาวพัชนีลีลาดีนะคะ อายุ 65 ปีค่ะ
65 ปีแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์การทานถั่งเช่าคอร์ดี้ไทย ทานมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะประมาณสัก30 ปี 3 ปีได้ค่ะ
33 ปีได้นะคะ รู้จักถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยได้ยังไงคะ
ดูจากทีวีอะค่ะเห็นนะคะ
อ๋อดูจากทีวีเนชั่นหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ๋อโอเค มีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีแต่ว่าเห็นโฆษณาอาจารย์เห็นอาจารย์ด้วย <laughs> เคยอยู่เกษตรแล้วก็เห็นอาจารย์อยู่ก็เอ๊ะดูอาจารย์มีสุขภาพดีเดี๋ยวลองทานดูบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเค แต่ว่าแบบรู้สึกไหมว่าทานแล้วมันสดชื่นขึ้น
ใช่
กลางคืนได้หลับลึกตื่นเช้าขึ้นมาก็สดชื่น
ใช่ ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ทานถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยกับเราก็จะมาบอกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางคนเป็นภูมิแพ้ก็ดีขึ้นอย่างตัวเองค่ะ ตัวเองจะเป็นภูมิแพ้ค่ะก็หายใจโล่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วเจาะเลือดอะไรพวกนี้ตรวจสุขภาพอยู่ประจำ
ค่ะตรวจเจาะทุก6 เดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะก็อาจารย์แพทย์บอกว่าค่าเลือดดีทุกอย่าง
6 เดือน ค่ะ คือเรียกว่าอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ คือเรียกว่าพอทานไปแล้วเจาะเลือดค่าเลือดมันฟ้องค่ะนะคะ วันนี้ทราบว่ามาซื้อสูตรหญิง6กระป๋องทานทั้งครอบครัวหรือเปล่าคะ
ค่ะ คนเดียวค่ะ <laughs> พอหมดก็ค่อยมาทีอะไรเงี้ย
คนเดียวเหรอคะอ๋อโอเค ส่วนใหญ่จะ ปกติทานอยู่กี่เม็ดกี่แคปซูลคะ
ก่อนนอนกับกลางวัน
วันละ2ใช่ไหมคะค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
เป็นอัตราที่ปกติที่เราแนะนำนะคะ คือก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็ทาน2เม็ดเช่นกัน ไม่ทราบว่ามีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์คอร์ดี้ไทยก็ทานอยู่มา3ปีแล้ว ได้เคยแนะนำให้กับคนอื่นไหมคะ
ก็จะมีน้องเกษียณอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อให้เขา
อ๋อค่ะ เมื่อก่อนทำงานที่ไหนคะ
อยู่สำนักงานอธิการบดีค่ะอยู่กองแผนงานค่ะ
อ๋อ อยู่ที่นี่เองเหรอคะอ๋อ
ค่ะ
โอเค <laughs> ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เอง
แต่ได้ยินชื่ออาจารย์แต่แรกๆก็ไม่ได้ทานก็ไม่ได้อะไรแต่นี้เห็นโฆษณาก็เลยอ่ะลองทานดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่ม
เดี๋ยวนี้
มีอายุ
เราเป็นคนสูงวัยที่เราต้องดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่อยากที่จะติดเตียง แล้วก็เป็นภาระกับลูกหลาน เพราะฉะนั้นก็ป้องกันไว้ก่อนดีแล้วค่ะ
ค่ะ